กราบ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังกระสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัตถวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัตถเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หาทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทลาหุโล กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิติภาคัสมิง สุริโยวปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโน โสภีโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเทโลมเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เทลาปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะ เซสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā. Asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā, vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti.
กราบ กราบ กราบ